ไทยประจำการ เอฟ สามสิบห้า เมื่อไหร่ครับ เขาไม่ขายคือได้เอาหลักการเลยก็คือเราไม่เลือกข้างเขาถ้าเรายืนข้างเขาเขาขายเป็นนั่นนะยิ่งอยู่แค่จีนแบบนี้เขาชอบขายให้แรงประเทศไหนเป็นกันชนให้เขาเขาขายให้เสียนะแต่ว่าเรามันไม่ใช่แบบนั้นไงเราไม่เลือกข้างไงเขาก็เลยไม่ขายให้นั่นคือปัญหาใหญ่ไม่ใช่เราไม่เบี้ยเบี้ยยังเบี้ยลุยแต่เขาไม่ขายให้งั้นถ้าได้ไอ เอฟ สามห้า บี มาหลอยนะไปลงที่เรือจักรีนั้นหลอยชาติประจำการเลยนะ
บางระจันคืนพระจันทร์งามเด่นฝนพรางพำช่ำเย็นเยี่ยมยุทธภูมิสงคราม มีนายจันหนวดเขี้ยวระบือนามรวมพวกขึ้นทวงถามหาความเป็นไทย นิมนต์พระอาจารย์ธรรมโชติสระละทิ้งโบสถ์เป็นมิ่งขวัญกำลังใจ
เอฟ สามสิบห้า ทักลำชื่อมันขอช่วยนะขอทักลำไม่ได้เหี้ย ขี้เรียนนะ ไอ้เหี้ยนะเราไป modify เรือจักรีใหม่เลยเรือจักรีเรือเบสนะเรือบรรทุกเครื่องบินอืมหวังนี้ไม่มีเครื่องบินไหนลงได้เลยมันไม่มีเครื่องเครื่องบินที่ลงแนวดิ่งได้มีหมู่ เอฟ สิบหก เรมลงไม่ได้หมู่กิฟเป็นเรมลงไม่ได้เรมสั้นที่ลงแนวดิ่งได้ก็คือนั้นนะ เอฟ สามสิบห้า บี นะ เขาไม่ขายเมซิ่งนั่นนะขายสักลำนะลำหลักเราแค่ไปทำแผ่นกันความร้อนตอนลงกันนะ ตอนตอนมันลงมันต้องมีแผ่นกันความร้อนเลยถ้าว่าถ้าว่าพื้นเดิมไม่ได้แล้วไฟไหม้ใต้วงที่ <laughs> ร้อนนะเราต้องไปทำแผ่นนั้นนะพอมันลงไงมันร้อนนั่นเนาะแผ่นกันความร้อนนั่นเนาะใช้แผ่นนะแผ่นนั้นแผ่นเดียวเลยคือว่าใช้ได้เลย เอฟ สามสิบห้า บี ลอยเลย นะลอยเลยนะ เรือจักรีนฤเบศรนั้นหาไม่เครื่องบินลงเลยยังหนีเฮลิคอปเตอร์ไม่ลอยเลย ไม่สมราคาไม่สมฐานะอะไรเงี้ยคือไม่สมฐานะถ้าแหล่งแบบยุทธยุทธการนั้นนะมันไม่สมฐานะเฮลิคอปเตอร์ไปลงแต่ก่อนมีล่ะแต่ก่อนมีเครื่องบินอะไรชั่วแล้วของเราเนาะแต่ที่ลงแนวดิ่งได้นะใช้ในเรือนั้นนะเรือจักรีนะเรือจักรีนฤเบศรนั่นนะมีในเครื่องบินเราแต่ว่ารุ่นเก่าแล้วเขาไอ้นู้นไปแล้วเขาขายไปซะแล้วเขาเขาเอาไปไหนไม่รู้
You look lonely. I can fix that.
ถ้าได้โรยนะถ้าได้โรยเลยจ้ะอีตอนฟังบีนั้นโรยนั่นแต่ว่าโรยเลยนะได้สักลำก็ได้ไม่ปือนะเอามาขี่โชว์เอามาให้มันสวยๆนะเรือจักรีนฤเบศรทุกมันทุกทุกเครื่องบินรบมันนี่มันโรยถูกไหมล่ะอันนี้ไม่ทุกแต่เฮลิคอปเตอร์ไม่ลอยไม่สมฐานะ เรือจักรีนฤเบศรหมูลอยเลยแต่เออนะเขาไม่ขายเมนะเขาไม่ขายมันทำยากหรือวะนะใส่มงกิ๊บเปี้ยนอะไรมันไม่ทำวะนะลงแนวดิ่งได้นะมันทำยากหรือวะหมุนเกลียวตรงนั้นเกลียวข้างหลังหมุนหมุนในนั้น ทางออกนั้นนะเขาเรียกอะไรทางออกรูรูควันนั้นนะ หมุนให้มันลงล่างนั้นนะใส่ตรงนั้นแกะน็อตตรงนั้นเชื่อมตรงนั้นนิดเดียวนี่ทำหลัก นะ